Hello my friend เพื่อนพี่น้องทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับมาเราก็จะมาเล่น อันนี้ผมเล่นคนเดียวนะ แล้วก็เล่นกับต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำเราจะเล่นโหมดอะไรดี
มาได้เดดา
โอเคครับมาบายโยไดนะครับ
แต่ว่ามันมีเครื่องเดียว
ไม่มีเครื่องเดียวผมจะพัดกับต้นน้ำเล่นอันนี้ครับ อันนี้ที่ผมเล่นนะครับพับผมเล่นนะครับพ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 ับลิ้นพัน ผมมาของจริงผมมาของแท้คุณต้องโดนส้นตีนผมเลยเอ้ยส้นเท้าส้นเท้า คุณต้องโดนบาท้าผมแน่ๆผมมาทีบแท้ผมมาทีบแท้ อะไรอะ
ขอเทที่
อุนตาแม่ อุนตาแม่ โดนด้วย เขาเรียกว่าสายย่อปาระเบิดมาปาซับอุ๊ยโดน
ป่าโดนได้ไงอ่ะ
ของจริง ของแท้ โดนส้นแน่ๆโดนส้นแน่ๆ แล้วก็ถีบหน้าแท้ ถีบหน้าแท้
นี่ก็โดนตีทีบ้าแท้
ถีบให้ตาย ถีบให้ตุ๋ย ถีบให้พุทธซีบีดีดอมดอม
ผู้ใหญ่จัด
ดูกันว่าเราจะสามารถจัดการมันได้หรือเปล่านะ โอ้กระโทกถูกกระแทก เราบูย่าแล้วแล้วเรากระแทก
ฮะ
เย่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 โอ้เย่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 ไม่เอาไหมคลิปนี้ไม่เอา
ยังไม่ได้เล่นเลย
ทุกคนคลิปนี้ไม่เอานะครับโลกออกโลกออกเราจะไปเล่นเกมอีกเกมหนึ่งนะครับ มา เดอะแก๊งสายฮา channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะหมาทุกคนเปลี่ยนเกมกันเถอะปกติเขาจะเล่นเกมเดียวตอนหนึ่งคลิป แต่ผมเล่น2เกมตอนหนึ่งคลิปนะครับ เราจะเล่น4คนนะ เอา random เราเอาแบบด่านแบบง่ายๆดีกว่าด่านที่มันเป็นแบบ ด่านคูๆนะทุกคนมา เราจะเอาของอะไรดีนะ ลาลาลา
เลือกมาที่เรียบร้อยแล้ว
เอานี่โลกัปตันอเมริกาว้า
โอ้
ครบตีครับผมเป็นสีตัวสไปเดอร์แมนนะครับทุกคน ตัวที่ถือลูกต้นน้ำคือตัวที่ถือรองเท้านะครับ ที่เหลือเป็นบอท
จ้า
ยา จ้า หุยยอ
จ้า ผูกไฟ พี่เราช่วยกันเหรอ
ไม่ใช่ เราต้องสู้กันจนก็จะมีผู้ชนะ เพียงแค่คนเดียว เฮ้ย ยา เฮ้ยคืนทลายหินที่คาด
จ้า จ้า
โลกัปตัน
จ้า
แล้วก็สองคนแล้วย่อ
จ้า เฮ้ย
เฮ้ย ย่อ
เฮ้ย
ว้าตัวน้ำตาย รอบที่สองป้องกันจ้า
จ้า เราไปสู้กับพี่บีพี่บีดาบสู้กับสีเขียวก่อนนะ
เจาเจาเอ้ย เจ้าพี่สู้กับบอทก่อนเจ้า
แต่สู้
โล ใหญ่
จ้า
ปึ้งโอ้โดนต้นน้ำเต็มๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยโลใหญ่ปึ้งเข้าหน้า กระโดดพิฆาตปัง ลูกกลับมา อุ้ยอีกตัวนึง เออจ้า เออ เออจ้า โลใหญ่
เราต้องช่วยกัน
เออ
เราต้องช่วยกัน
เราไม่ช่วยกันแล้วเราไม่ใช่ ทีมเดียวกัน โย อุ้ย โลกัปตันโจมตี แล้ว1-1กันแล้วต้นน้ำคือพิฆาต อุ้ยเออโอ้ตายเลยโดนทีบทะลุเอาแลน อ้าวโฆษณา โอเค แอบ โอ้ยทุกคนโฆษณาอ่ะลองเล่นสักหน่อยอ่ะ โอ้ยแล้วจะมากวนชีวิตฉันทำไมเอาแรนดอมดีกว่าทุกคน มาตัวนะเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่เราเล่นแบบแรนดอมไปลุย go อุ้ยพี่ได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย คอส อุ้ยกระโดดข้าม
ต่อ
หมุนปักช็อตวิ่ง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 โอ้ย
ตามเรื่อยไม่เล่นเลย
โจมตีเออ เหลือ1-1เราต้อง1-1กันแล้วไม่ไหวหรอกพี่พีอ่ะแหละเห็นไหมตัวน้ำไอ้เนี่ยโจมตีแรงมาก
เต่าเป็นอาวุธที่โกงที่สุดแล้ว
ปานวาลีเฮ้ย กระบวนฆ่าพิฆาตเจ้า ปานวาลีนี่ลำไป อุ้ยปานวาลีอ่ะ อุ้ยโย่ อุ้ยเต่ามาอุ้ย ปานวาลี อุ้ยหลบแทง
ทำไมมันเฉี่ยวหัวพี่พี
เออ
ตายแล้ว
เยอะเยอะปานวาลี อุ้ยเจาะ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 อุ้ย ปาน ไม่หันได้ใช้ปานวาลีเลย แล้วก็ใจพิว ชิง
เลือกอะไรมาให้ก็ไม่รู้
ชิง ฉันนินจ้าบุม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 บังบังอุ้ย อุ้ย
จ้า
มันอยู่ไกลกันจังเลย วิชานินจา
เลือกอะไรก็มาให้ก็ไม่รู้
อุ้ยวิชานินจาอีกรอบปัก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 อุ้ย อุ้ย มันหลบได้จื้อ วิชานินจาปม ตุ้มอุ้ย อุ้ย เออ อุ้ย
อยากเอาส่งพี่พี อยากเอาไปอยาก
อุ้ยจะฟาดฟาด อุ้ย ต้นน้ำต้นน้ำเร็วต้นน้ำต้นน้ำได้แล้ว นินจานินจาช็อตปัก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 บุ้ม ปัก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 โอ้โอ้โอ้ยน้ำเวียงทั่วหมดเลย
นี่เราจะรับตาพี่
เจะจะ จะอุ้ยวิชาวิชาตูปูปู ฟาดฟันฟิงฟิงอุ้ย อึดอัดพุง ฟันข้างล่างอีก ช็อตปุ๊บเจาะไม่ได้ว่ะสู้ไม่ไหว อ้าว เจาะ เวียงดาบไปไหนล่ะ เจอ
พี่พีเล่นสองคนยังไม่ไหวแล้วเล่นสี่คน
มาต้นน้ำมาอีกแล้วน้ำมาแล้วโย ไฟโย หัก สูดลูกกระจิ้วปัก ลูกกระจิ้วปัก อืออือ อือ อุ้ย ลอยแล้ว ไฟ ชกไป ไฟ ลูกกระจิ้วลูกกระจิ้วปัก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 อุ้ยจะแพ้อันนี้ไม่ได้ อุ้ยลูกกระจิ้วโอ้ยจะตายแล้ว พัก ตามมาแล้วไฟ ไฟ โดนหนีลูกกระจิ้ว นี่ อุ้ยไฟ ลูกกระจิ้วไปโดน ต่อย จะได้แล้ว ก็คนมาเทพก็คนมาตึง
พี่พี
ก็คนโดนขึงพอยัง
พอ แล้ว
เราไม่ทำได้นะยาฮะ
สำหรับคลิป นี้ก็ขอ
สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยความมันบ๊ายบายนะครับทุกคน